กลายเป็นมิติใหม่ขึ้นมาครับคุณผู้ฟังฮะคือสั่งพวงมาลัยให้ไรเดอร์เนี่ยไปไหว้คุณแม่แทน
อ๋อ
คือวันแม่ก็อยากจะแสดงความรักแหละแต่แกคงยุ่งแหละนะเหตุการณ์ครั้งนี้เองเนี่ยมีผู้โพสต์คลิปไรเดอร์คนหนึ่งนะฮะ
เออๆ ค่ะ
ถูกลูกค้าเรียกให้นำพวงมาลัยไปไหว้คุณแม่นะฮะแล้วก็ไหว้พร้อมกับพวงมาลัยพวงใหญ่เลย ไรเดอร์รายดังกล่าวเนี่ยโพสต์คลิประบุว่าลูกค้าเรียกให้นำพวงมาลัยไปไหว้แม่ บอกเขาเองก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน <laughs> ปกติเต็มที่ก็คือสั่งเค้กไปอวยพรวันเกิด
อื ม ค่ะ
ส่วนเคสนี้เพิ่งจะเป็นครั้งแรกนะครับสั่งแกร็บมาร์ทเอาพวงมาลัยไปไหว้คุณแม่ให้หน่อย เขาเองก็บอกตื่นเต้นมากเหมือนกันไม่เคยเจอแบบนี้ครั้งแรกในชีวิตนะฮะขับแกร็บมาลูกก็เลือกพวงมาลัยที่แพงที่สุดในร้านเลยคือเลือกอย่างดีนะแล้วก็บอกตั้งใจสุดๆต้องได้5ดาวจากลูกค้าให้ได้หลังจากนั้นก็ขับรถนะฮะไปยังบ้านคุณแม่นะฮะแล้วก็มอบพวงมาลัยให้แล้วก็บอกคุณแม่ว่าลูกค้าสั่งพวงมาลัยมาไหว้ครับคุณแม่ใจดีก็
อืมๆ อา
บอกนะฮะบอกว่าเดี๋ยวนี้สั่งแกร็บได้ด้วยเหรอทันสมัยจังเลย
อื ม